ลูกนกตกจากรังต้องทำอย่างไรดี มาหาคำตอบได้กับลุงข้างบ้านคลิปนี้ครับ ลุงข้างบ้าน สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงข้างบ้านอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีเลี้ยงลูกนกตกจากรังครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านของผมเนี่ยเป็นบ้านสวนกลางเมืองครับทำให้มีนกมาทำรังวางไข่ตามต้นไม้กันตลอดเลยตัวนกที่ผมมักจะเจอบ่อยๆเนี่ยก็จะมีพวกนกเอี้ยง นกเขา นกปลาหลอด นกกระจอกประมาณนี้ครับแต่ว่าในคลิปตอนที่1เนี่ยผมจะมาเริ่มด้วยเรื่องของการเลี้ยงลูกนกกระจอกบ้านที่ตกจากรังครับ ว่าเลี้ยงอย่างไรยังไม่ให้มันตาย ก่อนอื่นผมขอเล่าย้อนกลับไปเมื่อวันมาฆบูชาปี 2021 ที่ผ่านมานี่เองครับ ผมได้เจ้านกกระจอกบ้าน2ตัวนี้มาเลี้ยงครับ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านของผมเนี่ยเขาถือลูกนกสภาพยังไม่ลืมตาเลยครับมาให้กับแม่ผม พร้อมกับบอกแม่ผมว่ามันเป็นลูกนกที่ตกลงมาจากรังนะ แล้วเขาก็พยายามที่จะหาตัวพ่อแม่ของมันยังไงก็หาไม่เจอครับ วันนี้เป็นวันพระขอให้แม่ของผมเนี่ยช่วยเลี้ยงน้องๆเขาด้วยเถอะ พ่อแม่ผมเห็นเข้าครับ ก็เกิดความสงสารครับ ก็เลยรับเลี้ยงลูกนก2ตัวนี้เอาไว้ ผมก็เลยตั้งชื่อเจ้านก2ตัวนี้ครับว่าเจ้าน้องตกกับน้องหล่นครับ เพราะว่ามันเนี่ยตกหล่นลงมาจากรังของมันนั่นเอง เผื่อใครที่เจอเหตุการณ์ลูกนกตกจากรังเหมือนกับผมเนี่ยจะได้นำความรู้หรือนำทริคต่างๆในคลิปนี้เอาไปใช้ได้ครับแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าลูกนกที่ตกลงมานั้นมันเป็นนกกระจอกบ้าน สังเกตได้ง่ายๆครับ ก็คือดูจากขนาดของลูกนกนั่นเอง ถ้าเป็นนกกระจอกเนี่ยตัวมันจะเล็กมากเลยครับ ตัวเนี่ยจะประมาณนิ้วชี้ข้อแรกครับ หรือว่านิ้วหัวแม่โป้งมือของเราตามแต่ขนาดตอนที่เราได้มาครับ แล้วก็ถ้าดูที่ขนเนี่ยขนที่ปีกถ้าเริ่มขึ้นปลายขนมันจะเป็นสีน้ำตาลตามในคลิปนี้เลยครับ หลายคนสงสัยไหมครับว่าเวลาเราเลี้ยงลูกนกเนี่ยจะเอาอะไรให้นกกินดี อาหารที่สามารถให้ได้ครับก็จะเป็นอาหารเม็ดสำหรับนกขุนทอง ซึ่งหาซื้อได้จากร้านขายสัตว์เลี้ยงทั่วไปเลยครับ ส่วนอาหารที่ผมให้ในคลิปนี้จะมีคุณภาพดีกว่าอาหารทั่วไปหน่อย เพราะว่าผมซื้อมาจากคลินิกรักษาสัตว์นั่นเอง อาหารเม็ดแบบนี้ครับมันจะเป็นอาหารสำหรับนกใหญ่ ดังนั้นตอนที่เราจะให้ลูกนกกินเนี่ยผมก็จะผสมไข่แดงต้มสุกลงไปด้วยครับเพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับลูกนก ขั้นตอนในการให้เนี่ยผมก็จะแช่อาหารให้พองน้ำเต็มที่เลยครับ จากนั้นเราก็จะเทน้ำออก แล้วก็ตัดอาหารแบ่งครึ่งครับ เสร็จแล้วก็นำไปคลุกกับไข่แดงต้มสุก เมื่อทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วผมก็จะเอาแหนบมาครับคีบอาหารยัดลงไปในคอลูกนกตามคลิปนี้เลยครับ เรามาฟังข้อควรรู้กันครับ เวลาที่เราจะให้อาหารลูกนกเนี่ยผมจะให้อาหารลูกนกทุกๆ2ชั่วโมงครับ เพราะว่าลูกนกมันหิวบ่อยหิวตลอดเวลาเลยครับ ถือว่าเป็นงานหนักเลยทีเดียว และก่อนที่จะให้อาหารเนี่ยอาจจะจับตัวลูกนกหรือให้เขาได้ขยับตัวหน่อยครับ แล้วลูกนกเนี่ยก็จะขับถ่ายออกมาโดยจะมีถุงหุ้มบางๆทำให้คีบทิ้งง่ายครับ ส่วนเวลาให้อาหารเนี่ยเราจำเป็นต้องยัดอาหารลงไปในลำคอลูกนก เพราะว่าถ้าเรายัดลงไปไม่ลึกเนี่ยลูกนกจะไม่สามารถกลืนอาหารเองได้ ลูกนกกระจอกครับเวลาที่หิวเนี่ยมันจะอ้าปากร้องขอกินอาหารจนเต็มท้องเลย และเมื่อมันอิ่มแล้วเนี่ยมันก็จะมุดลงมุมมืดใต้ผ้าครับ ข้อควรระวังอย่างมากอีกอย่างนี้ที่ผมอยากจะเตือนนะครับ นั่นก็คือห้ามให้อาหารพวกเนื้อสัตว์กับผลไม้สำหรับนกเด็กเด็ดขาดเลยครับ เพราะว่าลูกนกเนี่ยระบบย่อยอาหารของมันยังไม่ดีครับ มันอาจจะท้องอืดตายได้ แล้วก็ห้ามให้น้ำเด็ดขาดเลย เพราะน้ำเนี่ยจะไปไหลลงหลอดลมของมันถึงตายได้เลยนะครับ เรื่องสำคัญมากอีก2เรื่องในการดูแลลูกนกนะครับ เราจะต้องหล่อน้ำรอบถังหรือตะกร้าที่ใส่ลูกนกครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มดมากัดมัน และเราก็ต้องกกไฟให้กับลูกนกตอนที่มันนอนด้วยครับ เพราะว่าความอบอุ่นจำเป็นมากเลยสำหรับลูกนกแรกเกิด ถ้าเราไม่กกไฟอะครับ ตื่นเช้ามาลูกนกเขาอาจจะขาดความอบอุ่นแล้วก็ตายได้ วิธีเลือกไฟให้ดูตรงค่าวัตต์ครับ ค่าวัตต์สูงหลอดไฟก็จะมีความร้อนสูงตามไปด้วย หลอดที่ใช้อะครับจะอยู่ที่ 25-40 วัตต์ วิธีของผมคือจะเอาผ้าบางๆเนี่ยมาคลุมปากถังกันยุงเอาไว้ก่อนเลย จากนั้นก็จะติดไฟห้อยไว้เหนือที่เลี้ยงครับ หลังจากผ่านไปสักพักเนี่ยเราลองเอามือมาอังดูในถังครับ ถ้าอุ่นๆเนี่ยถังมันอุ่นเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้แล้วครับ ระวังเอาไว้อย่างหนึ่งครับว่าอย่าให้ไฟร้อนจนเกินไป นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับการเลี้ยงลูกนกกระจอกบ้านที่ตกจากรังนะครับ เราอาจจะต้องใช้เวลาในการดูแลเขาต่อวันมากหน่อย ยังไงเพื่อนๆก็สามารถติดตามคลิปวิดีโอเลี้ยงลูกนกตกจากรังตอนที่2เรื่องนกเอี้ยงผู้น่าสงสารกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามหรือเจอปัญหาการเลี้ยงลูกนกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างผมก็จะมาตอบครับทุกๆคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ